สวัสดีค่ะ ใครไม่แซบแต่ลิซ่าแซบค่ะ ขอการันตีด้วยเซตภาพล่าสุดทาง IG ส่วนตัวของน้องเลยนะ ใครยังไม่ได้เข้าไปกดถูกใจให้น้องในโพสต์นี้ก็อย่าลืมกันด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าน้องสาวของเราคือแซบเวอร์ก็เป็นเซตภาพจากตอน shooting ถ่ายปกนิตยสารนะคะ กับทางมาดามฟิกาโรฝรั่งเศสนั่นแหละ เสมือนถ่ายทอด how to เลือกเสื้อผ้าอย่างไร ให้ดูเราสับสวยแซบแบบตัวแม่ ซึ่งโอ้โห ทุกคนค่ะ เซตนี้คือฮอตกว่าในเล่มอีกค่ะทุกคน หัวใจแม่ทิพย์ทางโซเชียลก็คือขิดกันไปหลายรายแล้วนะ ถ้าดูจากปฏิกิริยาที่เห็นภาพของลูกสาวในเซตนี้ ความขายาวขาลีนั้น โอ้ยไปกดถูกใจเถอะค่ะ รับรองว่าเซตนี้คือน้องให้อะไรกับแฟนๆ เยอะมากนะ ส่วนเรื่องต่อมาค่ะจากทริปล่าสุดที่น้องเราไปออกงานสังคมชนชั้นสูง ในงานคอนเสิร์ตการกุศลที่ปารีส คือก่อนหน้าน้องเราเขาก็ได้มาอัพภาพเซตก่อนนะคะ กับการไปดูโชว์ Crazy Horse Paris ซึ่งเป็นคาบาเร่ในปารีสที่ขึ้นชื่อเรื่องการแสดงบนเวทีโดยนักเต้นหญิงเปลือย แล้วก็การแสดงมายากลที่หลากหลายอีกด้วย ซึ่งบอกเลยว่าอยู่แค่ไม่กี่วันค่ะ in Paris แต่น้องของเราก็ใช้เวลาในการท่องเที่ยวได้อย่างคุ้มค่ามากจริงๆนะ รูปล่าสุดที่มีอาการปล่อยออกมาในโลกโซเชียลก็เป็นหนึ่งในนักแสดงนะคะของคาบาเร่ที่เขาอยากออกมาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดแหละ กับทุกคนว่าได้ถ่ายรูปกับน้องลิซ่าด้วย ก็คือน้องของเราเนี่ยมีการถ่ายรูปคู่กับหนึ่งในนักแสดงหญิงนะคะ แล้วก็นักเต้นของคาบาเร่ Crazy Horse in Paris นั่นก็คือคุณออเนล่าค่ะเผื่อใครสงสัยว่าเอ๋ผู้หญิงผมขาวใส่วิกคือใครอ่ะเขาก็เป็นหนึ่งในทีมนักแสดงคาบาเร่บนเวทีนูดนั่นเองนะสำหรับการแสดงณที่นี่คือเราจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีคนดังไปดูโชว์ของที่นี่กันเยอะพอสมควรเลยนะ ถือว่าขึ้นชื่อเลยค่ะ แถมที่สำคัญจะบอกว่าดูเหมือนน้องสาวของเราเขาจะดีอกดีใจที่ได้ถ่ายคู่กับสาวๆนักแสดงหลายต่อหลายคนใช่ไหมแต่แอดมินจะบอกว่านักแสดงที่นู่นเขาก็ดีใจไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ที่คนดังระดับซุปตาของโลกก็มาเยือนถึงที่แล้วก็ยังได้ถ่ายภาพคู่กับน้องสาวของเราอีกด้วยนะก็อดไม่ได้ที่จะมา repost ภาพนี้ของน้องลิซ่าลงทาง IG Story ส่วนตัวกัน พร้อมกับใส่แคปชั่นว่า Love her so much หรือไม่ก็ got to meet Lisa from Blackpink she is just amazing เป็นไงคะ และลิซ่าคือ run ไปหลายวงการมากเวอร์นะคะ แม้แต่วงการคาบาเร่โชว์น้องสาวของเราก็ยังเป็นที่รักแล้วก็ที่รู้จักด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอเอามาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ